พี่น้องวันนี้ตายายจะพามาขุดแมงอีนูนเด้อ
ตอนนั้น อืม
<laughs> ในป่าซักจ้าเดี๋ยวหา
อยาก อืมอยาก อยากเบิ่ง
หาคุยมาก่อนเนาะหาคุยแมงอีนูน
ขุยขุย
คุยเด้อ <laughs> หาคุยแมงอีนูนก่อนพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนี่ป่าซักจ้า
เออบ่แม่นคุย
ตายายพามวนที่พามาขุดแมงอีนูน เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อคุยมันคุยเถอะ
อืม
<laughs> คุยมันเป็นจังไดเดี๋ยว <laughs> นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งคุยแมงอีนูนเด้อ นี่มันอยู่ในต้นไม้สินี่
เนี่ย ขุยแมงอีนูนนี่เป็นจังซี่
นี่คุยมัน เออนี่มันเป็นคุยมันอยู่มันอยู่
อืม อืม
แถวในต้นไม้เนาะนี่นี่คุยมันนี่อืมเอาละ
ต้นไม้น้อยๆ เมื่อนี่ ตายขุดให้เบิ่ง
เอาขุดดูตา
ไปขุดแห้งแล้วไปจับซะหรอ
อืม
เออ มันลงไปแบบไหนอ่ะ
หาดู ค่อยๆมันจะมีรูตาตา
คือไปเห็นรูมัน
ค่อยๆค่อยๆเอออยู่ไหนล่ะ
คืออยู่เลิกไถบ่าเออ
โอ้ไหน ค่อยๆค่อยๆ ไหนตรงเงามันอยู่ตรงไหนตะกี้ตาเอ้ย
นี่เหงามันอยู่ตรง
เออมันก็อยู่ตรงเงามันแหละ
ที่นั้นเห็นตัวมันแฉะใหญ่
ไปล่ะ โอ้ยตาขุดเป็นบ่นอบาดนี่ ค่อยๆค่อยๆ ไหน เจอยัง
นี่
โอ้นั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบอกตัวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ะเจอแล้ว
โอ้นี่พี่น้องนี่นี่เจอแล้วแมงอีนูนนี่นี่
ตัวบักไง
อืม
อืม
โอ้ตัวใหญ่เนาะตา
อืม ไปแคะแห้งเนี่ย
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน
อืม มีแค่ตัวหู
นี่
นึง
นี่แมงอีนูนมันอยู่ ให้จับมาตา
นี่
อืมเดี๋ยว
อืม
โอ้นี่แมงอีนูนแมงอีนูนแดงตัวนี้เนาะตา
อืม
โอ้ใส่ถังตาใส่ถัง
นี่ นี่ที่เขากิน
เออใส่ถังไว้เออหาอีกหาอีก
หัว มีจักตัวใหญ่
ค่อยๆค่อยๆมันมีหลายตัวนะหลุมนึงค่อยๆ แมงจีนูนแมงจีนูน ถ้าคุยใหญ่ๆมันก็อยู่หลายตัวตัว ไหนล่ะ คุยมันไม่ค่อยใหญ่
ตัวเดียวเท่านี้มั้ง
นี่ไปหาคุยใหญ่ไปตา
ผีสงสัย
ต้องหาคุยใหญ่ๆมามา
มีตัวเดียวแบบว่า
มันมาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปหาคุยง่ายๆมานี่พี่น้องมามาตาถือคุ โอ้นี่เด้อพี่น้องเบิ่งปลาซัก นี่ตัวปลาซัก มันมีแมงอีนูนเนาะตา
อืม
อืม หาก่อน นี่ให้พี่น้องเบิ่ง ต้นซักมันนี่ยายก็เคยปลูกได้นี่ สี่สิบกว่าปีแล้วยายเคยปลูกอยู่นี่
หัวคนเขามาหัวติด
เออหาด้วยตา นี่ปลาสักปลาสัก หาแมงจีนูน แมงจีนูนแดงพี่น้อง
บนนวลบนตา
อืม
หา
หาคูดแมงอีนูน ไหนล่ะ โอ้มีแต่รอยคนขุดตา
มีหอยมันออก
เออมีแต่รอยคนขุดเนาะ หาดู
มันติดที่หลังเขาเว้ย
นี่นี่นี่ นี่ตามมาขุดนี่ รูนี่มีจักตัว
อืม
เอาเอา
คุยเก้าเถอะ
เอาตัวสองตัวเอาเนาะ คุยละตัวสองตัวก็เอา แมงกินนูนแดง
มันหูอย่าง
คือขุดไปกว้างแท้
เนาะ ตาเว้ย
เออตาว่ามันยายเนาะ
มันสบาย
นั่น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 
นั่น โอ้ ย
ไหนมันสลบเลยติ
จะลบแล้ว
<laughs> โอ้ยค่อยๆซับเจอไปไล่นี่เจอแล้วได้สองโตแล้วพี่น้อง เอาไปคั่ว
อืมนี่
โอ้นั่นนั่นนั่นเออนี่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 
ขาดคอ
โอ้
คอขาดเลย
หูหูนี่มีสองโตพี่น้อง หูนี่มีสองโต หูถังใส่ อยู่บ่ นั่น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 อ่ะอีกตัวหนึ่ง
ไหน
ลูกบัวแม่เอาตาเอาใส่ถัง
ขาดคอเลย
เอ อ แม่อีนูนนี่เนาะ มีแค่สองตัวแล้วขุยมันบ่ใหญ่ หาขุยใหญ่ๆไปตา โอ้ยไปไปหาขุยใหญ่ๆทางพุทธ โอ้ให้พี่น้องเบิ่ง ตามาขุดแมงอีนูน อันนี้ก็มีนี่ เห็นแต่ห้อยเขาขุดเต็มอโลดเนาะพี่น้อง เจอไหมตา ต้องหาขุยมัน ขุยใหญ่ๆดูจะหาจากอันที่ขุยใหญ่ๆมาทางนี้
มันมีสียังไงเว้ย
โอ้ยป่าสัก เดี๋ยว หาก่อน เห็นแต่เขามาขุดได้หลาย เอ้ยอยากมาขุดน้ำเขาพี่น้อง เจอว่าตา ให้ยายขุดจากทีทุ ตามามาให้คุยยายขุดด้วยนี่
เดี๋ยวเห็นเลย
ยายอย่าขุดเจอบ่ นี่อ่ะตา คนละรอบอ่ะ เสียมใดเนาะนี่ มา เดี๋ยวยายจะลองขุดดูเด้อ โอ้ยมันขุยมันบ่นี่ ขุดเป็นบ่ยายนี่
ยังยังดังแก๊ส มันออกมาแล้วจึง
เออเจอแล้วตาเจอแล้ว
ไหน
นี่เจอแล
เอ้
ว
อ
นี่ยายก็ขุดเป็นคือกันเด
อื้
นี
ม
่
ตาขุดใจห้อนพุดเว้ยมา
อ่าตาใส่คุถัง เออ
อืม
โอ้
อืม
หูหูน้อยๆมันอยู่ตัวเดียว เดี๋ยวหูไหม มันมีตัวเดียวตา อ่าเดี๋ยวไปต่อ
อืม
ไปต่อไปต่อเนาะ เดี๋ยวไปต่อพี่น้อง ยายขุดเจอตัวเดียว <laughs> คุยมันน้อย ต้องหาคุยใหญ่ๆมันต้องจะอยู่หลายโตเนาะ โอ้ยพูดให้เบิ่งก่อน
มันจำคุยขี้งัวบ่ยาย
หืม
จำคุยขี้งัวเผื่อมันคุย
เออ ยายนั่งดูตาขุด <laughs> เจอบ่ตาเอ้ยเจอบ่
นั่งเลย
นี่ โอ้หากินยากคือกันเด้เนาะ เห็นแต่ห้อยเขาขุดเนาะ
อาชีพโอ้เฮาแม่นอาชีพ
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ
เออ
<laughs> ยายนั่งดูตาขุด
ที่ก็เห็นบ่
<laughs>
ที่เห็นคุยอยู่
คุณน่ะ
ดูมันไปทางใด
ยายขุดแมงอีนุนตาขุดแมงอีนุน โอ้ย ขุดก็ไปตา
ไม่เห็นไหมมันเยอะ
<laughs> ไปตาขุดคนเดียวจักมีไม่ดู มาขุดแมงอีนูนเด้อพี่น้องมาขุดแมงอีนูนเด้อป่าซักนี่จ้ายายจะพาขุดแมงอีนูน เจอแล้วเจอแล้วเจอคุยมาแล้วเนี่ย จะขุดก่อน เจอแล้ว ขุดแมงอีนูนเดิมกันเด้อพี่น้อง <laughs> ไอ้น้องหูมันน้อง เจอบ่น้อแมงอีนูนเนี่ย โอ้เจอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เจอแล้วเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วแมงอีนูน หาอีกตัวหนึ่ง ได้บ่ได้บ่ โอ้ เจอแต่ปวกนี่ได้สองตัว โอ้สามตัวอู้ ได้ตั้งสามตัวพี่น้อง
ได้สามตัวแล้ว
ไหนตามันเนี่ยมันเนี่ย เจอไหมตา
ได้สามตัวแล้ว สี่ตัวแล้ว
เนี่ย โอ้หูนึงมีสามตัว
ห้าตัวแล้ว
นี่ โอ้หูนึงมันมีอยู่สามตัวพี่น้องเอ้ย ไหนล่ะอีกตัวนึง นี่ได้แล้วเนี่ยนี่ <laughs> ได้แล้วได้แล้วนี่นี่ หูหนึ่ง ยายจะบอกหูหูหนึ่งมันอยู่สามตัวใหญ่ใหญ่แล้วได้แล้วนี่ แมงจะนูนแมงอีนูนนี่นี่ เขาเรียกแมงอีนูน แมงอีนูนแดงเนาะนี่แมงอีนูนแดง หูหนึ่งได้สามตัว <laughs> เดี๋ยวไปดูตากันเด้อไปดูตากันตาขุดอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวไปใส่เอาไปใส่ถังกับตาก่อน <laughs> ม่วนดีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปหาตาก่อน เห็นบ่ตาเห็นบ่
อืมอืมอืม
โอ้ใส่ใส่ใส่
อืมตูดมัน
โอ้ ขุดแมงอีนูนขุดแมงอีนูนเด้อพี่น้องเอ้ย
น่า เจ็ดตัวแล้วหูนี่อืมนี่
นี่ เดี๋ยว เออก็ตัวน้อยเถอะ
โอ้
ใช่
ตัวผู้มัน
โอ้ เดี๋ยวยายจะหาขุดคือกันเด้อ
มันไข่มันออก เจ็ดตัวเล่นหูหูเดียวนี่
หูนึงมีเจ็ดตัวนะ
อืม
โอ้หูนึงมีเจ็ดตัววะ ไหนล่ะหูแม่อีนูน โอ้หูได้อยู่บ่ มามามากันเด้อ
น่ะแกตัวแล้ว อืม
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว นี่ เจอแล้วนี่เจอแล้ววางนี่ ง่ายไว้ง่ายไว้ เอ้ามีตัวเดียวพอ โอ้ มูนี่ในตัวเดียวเว้ย
โอ้ได้แต่ตัวเว้ย ดู
นี่ มูนี่ได้ตัวเดียว ในตัวเดียว อืม โอ้ยให้ตาขุดคนเดียวดีกว่าเว้ย ให้ตาขุดคนเดียว ดูตาขุดก่อนได้หลายปานใดแล้ว
ดูมันไปทางไหน
ได้หลายหรือยังตาเอ้ย
ดูมันไปทางไหน
วันนี้ตาพามาขุดแบงอีนูนเด้อพี่น้องอยู่ป่าสัก ป่าสักสามร้อยไร่ <laughs> สวนป่าสักยายเคยปลูกอยู่นี่ ปลูกตั้งแต่ ได้
ดูมันแม่ขึ้น
สามสิบกว่าปีแล้วนี่ป่าสักป่านี่ ยายแหละเป็นคนมาปลูก
อ๋อหมด ไม่เอาแล้ว
เจอไหมตาเอ้ย
บ่ ยังบ่เจอเลย
ไปไปทางใดอีกยังไม่เจอติไปไปทางใดอีก อ๋อให้พี่น้องมาดูป่าสักเด้อนี่ ลมเย็นร่มรื่นเลยเด้อนี่สังล้างนี่มีแต่ต้นสัก ต้นจิกต้นหังนี่ อยู่ข้างบ้านแหละบ่ไกลจากบ้านหรอกพี่น้อง นี่ มาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ ในป่าสักเด้อมาขุดแมงอีนูน มาสองคนกับตา โอ้ยต้นสัก ต้นยังไม่ค่อยใหญ่ปานใดต้องสามสิบกว่าปีใหญ่ซ้ำนี่แหละ <laughs> บ่แม่นของยายดอกของเขา แมงอีนูนมันจะอยู่ในป่าสักพี่น้อง มันจะอยู่เลาะเงาไม้ ทำขุยขึ้นมาคุยคุยคุยขึ้นมาตาม เงาไม้ ไหนหา หาขุยมันก่อน หายากคือกันเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศป่านนี้โอ้ยกว้างใหญ่ไพศาลสามร้อยไร่เด้เนี่ยป่าสักสวนนี่ อ้าวตาหาขุดแล้ว <laughs> เออหาขุดกับตา
มันหัวมันออก
ถ้าห้อยมันออกก็เป็นหูอยู่ตัวตา เออ เจอบ่บาดนี่
เลยล่ะ
โอ้นั่นเนี่ยนั่นนั่นเจอละเจอละโอ้ยสับระวตาเห็นดู
น่ะ อืม ไม่ได้จับเคลียร์ออกนี่ตัวใหญ่
<laughs>
อืม
เออแมงอีนูนแดง
อืม
ไปใส่ถัง
อืม
แมงอีนูนแดงพี่น้องมันมากินใบสักมากินใบ
นี่ตัว
สะเดา
อืม
ไหนล่ะ
แม่นบ่ บ่แม่นบ่
วิถีบ้านบ้านนอก
โอ้ลูกมัน
หาอยู่หากิน
ลูกมัน
โอ้นี่ลูกน้อยมันเด้
อืม
นี่ลูกน้อยมัน
อืม
<laughs> ลูกมันก็เอาติ
อืมใจไปหมดแล้ว
พามาเบิ่งบรรยากาศในป่าสักบัดนี้มือนี่
นี่แค่นี้วะ ทักตัว
เห็นแต่ห้อยเขาขุดไว้
อืม
อืม ไปไปต่อ เห็นแต่ห้อยเขาขุด อืมเห็นไหม เห็นบ่ตา
เดี๋ยว กำลังหา
โอ้ยกำลังหา
นี่คุยไงยาย
ฮะ
คุยไง
เตี้ย คุยใหญ่เตี้ย เออ อู้ทางนี้ก็มีตาเดี๋ยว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 หาทางนี้ก่อน เดี๋ยว โอ้ยนี่ก็มีตาเอ้ย
นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง
ฮะไหนไหน
มาเบิ่ง
เอ๊ะ ไหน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 หลายเตะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
ไงหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มีน้ำไหน ไหน
อืม
ไหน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 
โอ้นั่นนี่ตัวหนึ่ง
โอ้
เอามือคุยอยู่เด้ออืม
โอ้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 
อยู่เป็นกองเลย
โอ้หลายแท้ตา
อืม
โอ้คุยใหญ่ดิเนี่ยเนาะ
คุยคุยไงคุยวักไง
ปาด
อืม
เออดูพี่น้องดูดู
เนาะคุยกัน
คุยคุยใหญ่ดิโอ้
ดู อืม
แสดงว่าคุยมันใหญ่ได้นี่ตา
อืม
นั่นนั่นนั่น
มันมันรวมกันอยู่นี่บ่วะ
โอ้ โอ้แต่เจอแบบนี้ได้ไวได้เนาะ
เนี่ยหมดยัง อืม อืม
เออ
ดูดู
เนี่ย
ดู
โอ้
ยังบ่เบิดเลยอืม
ไหนดู
ดู
โอ
อืม้
แสดงว่าคุยมันใหญ่จะ
คุยบักง่ายแล้ว
เจอคุยใหญ่เออเนาะ
จำก็คุยขี่งัวเว้ย
อืม โอ้ <laughs> เอ้ยข้าท่าข้าท่าไว้จะเจอแบบนี้ ได้หลายได้เนี่ยตา
เจอแบบนี้จะหาคุยกับพ่อขัว
โอ้ ขุดขุดเอาให้หมดตาเคลียร์เอาให้หมด ถ้าคุยใหญ่มันก็อยู่หลายตัวได้พี่น้อง
อืม
เป็นสิบยี่สิบคนแล้ว
เบิดแล้วอืม
ถ้าคุยใหญ่ๆอ่ะ
เบิดแล้ว
เนี่ย โอ้
อืม
ข้าท่าเนาะคุยเดียว บายเลย โอ้ย ปาด โอ้ยห่อนหรือยังตา ห่อนหรือยังเนี่ย นะเดี๋ยวจะไปบ้านเนาะ อู้เนาะ ได้น้อยนึงก็เอาแล้ววะ <laughs> เด้อพี่น้องเดี๋ยวจะไปบ้านแล้วมันห้อน แดดเริ่มออกแห้งแล้ว มาขุดเด่นเขาไว้เนาะ เขากินจนจะหมดเลย โอ้พวกละ โอ้ย มาขุดเด่นเขาเขากินจนจะหมดป่าแล้วค่อยมาที่หลังเขา อ้าวถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งบัดนี้พูนจะกลับบ้านละ แดดเริ่มออกแห้งแล้วพี่น้อง แดดออกแห้งแล้วบ่ไหวแล้ว อ้าวตาเอ้ยขุดเร็วๆ ไก่จะพอละได้จักโตก็เอามันเถอะ ก้มหน้าก้มตาขุด <laughs> หาแมงอีนูนหาไปคั่วพี่น้องเอาไปถ้าได้หลายๆก็ไปคั่ว ใส่น้ำมันสักหน่อย คั่วกรอบๆแล้วก็พอเอาออกมาก็ เอารสดีโรยโรยโรยโอ้ยแซ่บถ้ามีฟัน <laughs> เจอว่าตา
เลยอยากไม่รู้ว่า งูลึกเว้ย
นั่งมองตา นั่งนั่งเบิ่งตาขุดพี่น้องยายขุดบ่เป็น <laughs> เฮ้ย อยากหัว ไอ้ตาขุดคนเดียวเนาะ พุ่น เห็ดงมงมงมคนเดียวพุ่น ไก่จะได้กลับบ้านแล้วตาเอ้ยมันฮ้อน แดดแดดจัดแล้วนี่ พี่น้องเบิ่งเด้อ จะกลับบ้านแล้ว <laughs> มันแดดเว้ย บ่ไหวแล้วมันฮ้อน มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆดอกปลาซักมาขุดแมงอีนูนวิธีบ้านๆพิธีหากิน บ้านๆนอกเฮานะพี่น้อง กินแมงอีนูนแน่กินแมงอีหยังเนี่ยก็เอิ้น ทุกอย่างแหละ อยู่ตาม โคกตามป่าเนาะพุ่น <laughs>
ยากอยู่
ตาขุดคนเดียว ยายขี้ข้านขุดแล้ว มันแดดเว้ย แต่มันไม่ค่อยฮ้อนดอก เด้อพุ่นนะ <laughs> ได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยมาบ่ทันเขา ได้แค่นี้แหละเนี่ย <laughs> ได้บ่หลายดอก
ตัวนึง
<laughs> อืม นี่ นี่แม่อีนูนพี่น้องนี่ ได้ได้บ่หลายดอกแมงตัวใหญ่ แมงอีนูนแดงพี่น้อง นี่เบิ้งเบิ้งเนี่ยเอานี่ตัวบักใหญ่เลยนี่ <laughs> นี่ตัวแม่มันนะตา
อืม
เอ้ยนี่เด้อนี่เด้อ
ไข่ โอ้มันไข่
นี่ แมงอีนูน อืม นี่ได้ซ้ำเนี่ย <laughs> นี่แหละแมงอีนูนแดงพี่น้อง อ่ะ เห็นเบิ้ง
ยายกลับบ้านเถอะปะ
ไป
มันฮ้อนแล้ว
โอ้ย
แต่มันบ่ค่อยฮ้อนมาแล้ว
กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้
พอขัวแล้วที่ไปขัวแบงกินนู้นแล้ว
อ <laughs> ที่กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง
อืม ได้หลายแล้วพอแล้ว
ได้ซ้ำนี่ก็พอละบ่ต้องไปกินเขาหลายปล่อยให้เขาเอาไว้แพร่พันธุ์เนาะ
อืม
วันนี้พ่อแค่นี้แหละตากับยาย
อืม
อันนี้ตา
อืม ตาขุดคนเดียวเว้ย
เอ้ยไปขุดแมงอีนูนเด้อนี่ จะกลับบ้านแล้วเด้อมื้อนี้
อืม
ตายายพามวนมื้อนี้พามาชมสวนสวน อะไร
ปลาสัตว์
ป่าสัก
อืม อืม
ป่าสักพี่น้องนี่มีแต่ต้นสักเราพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในป่าสัก
อืม
วันนี้จะกลับบ้านแล้วเด้อมันร้อนแล้วพี่น้อง
อืม มา
เออ มันมันมันตากแดดแล้วเนาะพอแล้วพี่น้องเอ้ยขอให้ทุกคน
อืม
อย่าตากแดดเด้อ
ขอให้ทุกคนจงโชคดีทุกคนเด้
เออโชคดีทุกคนทุกคนเด้
อเจริญเจริญเด้อ อืม
อพี่น้องไปบ่เดี๋ยวป่าสักนี่
อืม อืม ให้ร่ำรวยทุกคนทุกคน อืม
มวนมวนมวนเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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  <laughs> ไปละเด้อพี่น้องทุกคน
ให้มีโชคมีลาภ เออเออ เอาละยาย
ไปละจะไปคั่วแมงอีนู่นน้อยก่อน ไปก่อนเด
สวัส้ดีค่ะ
อ สวัสดีจ้า
อืม
ตายายพามวนไปก่อนเด้อกลับบ้านก่อน มันฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยไปละว่าหลายก็ยายห่างเนาะไปก่อน <laughs> ตาไปแล้วพูดยายไปแล้วเด้อเพื่อนเพื่อน